ไป ไปเดินตลาด ชี ผู้ชายพาเดินตลาด เอาดิหยิบเอา เอาอะไร ไป ผู้ชาย ตะกิ้วตะกิ้ว กลับบ้านแล้วช็อปเสร็จแล้ว กลับบ้านกัน เอา ยิงขึ้น เอาของใส่รถเลย กุญแจรถ กลับบ้านกันแล้วนะ <laughs> ไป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  กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ฮายาชิเซลัม โอ้บายเบยกลับบ้านเลย